ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็พบอยู่กับผมนะครับ Poon Zaza TV วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Pokemon Showdown นะฮะ <coughs> นะฮะก็ไปเล่นกันเลย Look for battles What the fucking โอเคครับ หยุดแป๊บ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ผม ผม ชนะแวว เฮดเค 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 อา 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 เดี๋ยวก่อนนะ ดูให้ดีๆนะ ดูให้ดีๆนะ นี่เล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้นะ ชนะแบบไม่ได้ทำอะไรเลย สุดยอด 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 เย่ เย่วูฮูว้าฮ่าฮ่าฮ่า เย้ โอเคครับ วันนี้ก็โชคดีนะคะ อืม เราไปแก้ part สามหน่อยดีไหม part สามเราไม่ชนะเลยอ่ะ ลองดูหน่อยไหม โอเค อีกน้อย part นี้ก็ชนะ โอเค ชิวๆสบายๆครับ เย้ ว้าว ไม่ได้มีอะไรแบบนี้มาหลาย part แล้วเว้ย ก็กลับมาแล้วนะฮะ โชคดีจังเลยโชคดีจังเบย เชอริสัตครับ โอ้ what เลเวลเจ็ดสองมายังไงอ่ะ เอ๊ะผมงงอ่ะ เฮ้ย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  ผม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 เริ่มงงละ ก็ช่างมัน ผิดผิดผิดเปรตไปเลย เมกาจิงก้าครับ ครับผม โชคดีอะไรจังวันนี้ ครับผมมันออกมาเราไม่กลัว ทำไมเหรอ เพราะว่า ไกดอนถ้าใช้ Sunlight Day ครับผมจะไม่ตายจะไม่โดนการโจมตีธาตุน้ำไม่ได้นะครับผม ถ้ามันมี Sunlight นะ โอเคธาตุหินฮะ ธาตุต่อสู้ มามา มากลัวที่ไหน กลัวที่ไหน โอ้วันนี้อารมณ์ดีแล้วอยากให้มาอารมณ์ร้ายหน่อยเลยนะ เฮ้อเฮ้อ ตาย เฮ้อ อืม อืม ถ้าจะชนะแล้ว เราก็แก้ part สามได้แล้ว อืม ชนะครับเหลือสองตัวจบปะ จบไหม โอ้ยวันนี้โชคดีมากครับผม โคตรดีโคตรโคตรเลย อ่าเวลเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบแปดเหรอ ไม่สนนะ โชคดี โชคดี ไปไกลๆเลยลูก โชคดี ครับ การอนตัวเดียวเอาอยู่ ครับ แก้ไข part สามได้แล้ว ครับผม ชนะ ชนะอีกแล้วอู้วันนี้ช่างโชคดีจริงๆ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ ใครชอบอย่าลืมกด subscribe และไลค์นะ ขอบคุณนะคะ นะฮะ ขอบคุณฮะ โชคดีฮะ เฮงเฮงฮะ ขอบคุณฮะ อย่าลืม กด subscribe และอย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ